มาแล้วครับผัดไทยกุ้งสดกุ้งสุก ออร่าฟุ้งกระจาย เสื้อก็หอม ผ้าม่านก็หอม สิ่งที่เหม็น โอ้โห โอ้โหนี่นายไปโดนอะไรมาเนี่ย นี่ผัดไทยจานเนี่ยฉันคิดนาย100
50ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ กินตัวนายแรงขนาดเนี้ย ใครเขามันจะอยากนั่งใกล้อ่ะ แล้ว สภาพเนี้ยดูสิลูกค้าไม่เข้าร้านเลยอ่ะ ฉันเนี่ยจะคิดค่าเสียหายนายเพิ่มหน่อย มันจะทำไมอ่ะ
ก็ได้ครับ สแกนจ่ายนะครับ
โอเค
ฉันนั่งข้างเขาเองค่ะ
มีคนนั่งแล้วครับ
งั้นผัดไทยจานนี้50
เรียบร้อยครับ ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ พอดีว่าที่บ้านผมเขาเลี้ยงหมูครับ แล้วผมก็เลี้ยงหมูด้วย กลิ่นตัวผมมันก็เลย
หรอคะ บังเอิญจังเลยนะคะพอดีว่าฉันเป็นคนขายหมูค่ะ นี่ น่าจะเลี้ยงหมูไม่ใช่น้อยเลยนะคะเนี่ยอย่างน้อย10 ตัวขึ้น
กับประมาณนั้นนะครับ
เฮ้ย งั้นฉันไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
สวัสดีครับเสีย นี่เสียจะกินอะไรครับ
เจ้านายครับ วันนี้เจ้านายอย่าลืมนะครับ เจ้านายมีนัดดูตัวกับลูกสาวคนหนุ่มส่วนเสื้อผ้าผมเตรียมไว้ให้บนรถเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ต้องละ ผมว่า ผมเจอเขาแล้วล่ะ ดาว เธอทำแบบนี้เนี่ย ไม่กลัวพี่เจนรู้เหรอ
มันก็น่าตื่นเต้นดีนี่คะ
เธอนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ
พี่ขุน แต่ยังไงอ่ะ พี่ก็ต้องอยู่ข้างฉันตลอดไปนะ
เจน คุณไปซื้อหมูที่ตลาดไม่ใช่เหรอ
พี่หุบปากไปเลยนะ ดาว เธอทำแบบนี้ได้ไง ไม่ละอายใจบ้างเหรอ
แล้วจะทำไมล่ะ ทำไมพี่ถึงได้แฟนคนในเมือง ส่วนฉันต้องไปนั่งดูตัวกับคนเลี้ยงหมู มันช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลย
แต่เธอเป็นน้องสาวฉันนะ แล้วนี่ก็แฟนพี่
พี่เจน นี่พี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าตั้งแต่เล็กจนโต คนที่ชอบแย่งของของพี่มากที่สุด ก็คือฉัน เฮ้ย นี่แกกล้าตบหน้าฉันเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกัน
พ่อ
พ่อคะ ดาวกับคุณเขาแอบคบกันค่ะ
นี่มันจะเกินไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ เกินไปจริง
ฉันหมายถึงแก ถ้าเรื่องผู้ชายคนเดียว แกถึงก็ต้องตบน้องสาวแกเลย แค่ยอมยอมไป มันก็จบ
ๆ ทำไมพ่อลำเอียงแบบนี้ หนูก็ลูกสาวพ่อเหมือนกันนะคะ
แกไม่ใช่ลูกของพ่อฉัน แกมันก็แค่ลูกที่พ่อฉันเก็บมันเลี้ยง
อะไรนะ
แกรู้ความจริงก็ดีแล้ว นับแต่นี้เป็นต้นไป แกห้ามแย่งผู้ชายกับลูกสาวฉันอีก และอีกอย่างแกก็ยังไม่ได้แต่งงาน แกอย่าพูดไปทั่ว มันจะทำให้ลูกสาวฉันเสียชื่อเสียงได้
พ่อลำเอียงมาตั้งแต่หนูยังเด็ก ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูไม่ดีพอ ที่แท้
บ้านเราเลี้ยงแกมาจนโตขนาดนี้แล้ว แกก็ควรสำนึกบ้างสิ นายก็คงจะเป็นคนเลี้ยงหมู ที่พ่อนัดมาดูตัวสินะ แค่ได้กลิ่นก็รู้ละ
สวัสดีครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมอยู่กับหมูมาทั้งปีก็อาจจะมีกลิ่นติดตัวมาบ้างครับ
ฉันขอบอกนายให้รู้ไว้เลยนะ ฉันไม่มีวันลดตัวลงไปหานายหรอก
คุณ
นี่ไงล่ะ คู่นัดดูตัวสำหรับเธอ
มันก็เหมาะสมกันดีนะ คนหนึ่งขายหมู คนหนึ่งเลี้ยงหมู
คนเลี้ยงหมูแล้วจะทำไม
หนูชอบคนเลี้ยงหมูค่ะ
คุณพูดจริงเหรอ
คุณก็ตั้งใจเลี้ยงหมูล่ะ คุณเลี้ยงหมูได้เท่าไหร่ฉันก็ขายหมูได้เท่านั้น ฉันจะช่วยคุณทำงานเองค่ะ เราจะรวยไปด้วยกันนะคะ
คุณพูดจริงนะ
ถ้าอย่างนั้นสถานการณ์ของนายตอนนี้ ค่าสินสอดของลูกสาวฉัน ฉันก็เอาแค่หมู10 ตัว คงไม่มากเกินไปนะ
ไม่ได้
ฉันเลี้ยงแกตั้งแต่เล็กจนโต มันก็ควรมีค่าตอบแทนอะไรบ้าง หมู10 ตัว ขาดไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว
บ้านเขามีแค่หมู10 ตัวถ้าพ่อเอาไปหมดพวกหนูจะทำมาหากินกันยังไงคะพ่อ
ไม่เป็นไรคุณ แค่หมู10 ตัวเอง ที่บ้านผมก็ มีหมูอยู่แค่นี้เองครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่บ้านมีแค่3 ฟาร์มเองครับรวมๆกันแล้วก็10,000 กว่าตัวเองครับ
10,000 กว่าตัว
ใช่ครับ แล้วทีนี้ คุณอยากใช้ชีวิตที่ฟาร์มหมูกับผมไหม
ฉันเต็มใจค่ะฉันเต็มใจฉันนี่แหละคือคู่นัดดูตัวตัวจริงของคุณ
ดาวนี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ ไหนคุณบอกจะอยู่กับผมตลอดชีวิตไง
เฮ้ยใครมันจะบ้าอยู่กับคนอย่างแกฮะ
ที่รัก เราไปจากที่นี่เถอะค่ะ บ้านหลังนี้ เหม็นยิ่งกว่าคอกหมูซะอีก
ครับ ขอตัวก่อนนะครับ
จะมายืนชักอะไรเล่ารีบตามไปสิหมูตั้ง10,000 กว่าตัว
คุณขุน เช็คบิลโต๊ะหน่อย
ได้ครับคุณฟู ทั้งหมด 2,000 บาทครับ
เดี๋ยวคุณหักจาก member ผมได้เลยนะ
ได้เลยครับ
ขอโทษนะครับ คุณลูกค้าสั่งไป3รายการใช่ไหมครับ
อืม ใช่
3รายการน่าจะแค่ 1,500 บาทนะครับ
อ๋อคือเครื่องคิดเงินน่าจะเสียครับ มันก็เลยออกบิลมา6รายการน่ะงั้นทั้งหมดเนี่ย3รายการ 1,500 บาทครับ
ผมว่าคุณต้องเปลี่ยนเครื่องคิดเงินแล้วล่ะ
เปลี่ยนแน่นอนครับคุณฟู่จะดูบิลไหมครับ
อืมเราสนิทกันขนาดนี้ไม่ต้องดูแล้วล่ะฉันไปก่อนนะ
ครับ งั้นโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมแถมอาหารให้นะครับ
ไม่เป็นไร
คิว มานี่เลย มานี่เลย นี่แกตาดีมากเลยใช่ไหมคิว
มันเป็นหน้าที่ของผมครับ
หน้าที่บ้าบออะไรล่ะ แกทำให้ฉันเสียหน้าแล้วก็เสียเงิน 500 บาทที่ขาดไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะหักจากเงินเดือนของแก
ทำไมล่ะครับ ลูกค้าไว้ใจเราขนาดนี้
ก็เขาเป็นลูกค้าประจำของเราเขาไม่เคยดูบิลเลยและที่สำคัญเนี่ยฉันก็ทำมาหลายครั้งละ
แล้วถ้าวันหนึ่งเขาจับได้ล่ะครับ เราจะทำยังไง
ยิ่งสนิทเนี่ยยิ่งหลอกง่ายแกเข้าใจไหม ที่สำคัญเนี่ยแกต้องใจกล้า ฮัลโหลครับคุณฟู่
สวัสดีครับคุณขุน พรุ่งนี้ผม จะพาลูกค้าไปทานข้าวที่ร้านคุณอ่ะช่วยล็อกห้อง VIP ให้ผมหน่อยสิ
ได้เลยครับสำหรับคุณฟู่เนี่ยมีห้องแน่นอนครับ ครับผม ไอคิว โอกาสที่แกจะได้เรียนรู้งานเนี่ยมาถึงแล้วนะ พรุ่งนี้ฉันจะสอนให้แกได้รู้ว่าการค้าขายเนี่ยเขาทำยังไง เอา ไปทำงานได้แล้วไป
ครับ
มา
สวัสดีครับคุณฟู่
สวัสดีครับผมโต๊ะผมโต๊ะไหนครับ
อ๋อโต๊ะนู้นเลยครับผมให้คิวเนี่ยเปิดแอร์ไปให้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คิว เดี๋ยวแกเนี่ยไปเตรียมเหล้าแล้วก็กับแกล้ม2อย่างแล้วก็ตามฉันไปที่โต๊ะคุณฟู่นะ
ได้ครับ
คุณฟู่ครับขออนุญาตนะครับ
นี่เจ้าของร้านนี่เองขุน
สวัสดีครับ อาหาร2เมนูนี้เนี่ยผมแถมให้คุณฟรีนะครับ
โหเกรงใจแย่เลยอ่ะ
โอ้คุณฟู่ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ คุณฟู่เนี่ยอุดหนุนร้านผมมาตลอดอ่ะผมก็ต้องแสดงความมีน้ำใจต่อคุณบ้างสิครับ ว่าแต่ อาหารวันนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
งั้นขออนุญาตชนแก้วหน่อยนะครับ
ครับ ขอให้ร้านขุนเนี่ยเฮงๆปังๆตลอดไปเลยนะ
ขอบคุณครับ
ขุนเดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วยเติมเงินเข้าใน member ผมละ 25,000 นะ
ได้ครับคุณฟู่เนี่ยเป็นลูกค้าระดับ Super VIP อยู่แล้วเดี๋ยวผมให้คิวเนี่ยเอาบิลมาให้ดูนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวบิลทั้งหมดเนี่ยหักจาก member ได้เลย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนพวกคุณละ เชิญตามสบายนะครับ
ครับ
อ่ะคิว โต๊ะคุณฟู่เนี่ย10รายการ 6,000 บาท
เจ้านายครับ ปลาแซลมอนกับกุ้งล็อบสเตอร์คุณฟู่ไม่ได้สั่งนี่ครับ
ให้คิว เงินแค่นี้สำหรับเขาเนี่ยมันก็แค่เศษเงิน เขาไม่สนใจหรอก คิดซะว่าเป็นค่าบริการของเราแล้วกันไป
ไม่ดีมั้งครับ
มันจะไม่ดีได้ยังไงเนี่ยฮะแกรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย
ขอให้การร่วมงานของเราครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ
คุณฟู่ครับค่าอาหารทั้งหมดเนี่ย 6,000 บาทครับ ผมเนี่ยเติมเงินให้คุณฟู่แล้ว
50,000
คุณฟู่อย่าลืมโอนเงินเพิ่มให้ผม 25,000 นะครับ
ผมบอกคุณว่าเติมแค่ 25,000 ไม่ใช่หรอ ไม่ได้บอกว่า 50,000 ซะหน่อย
ก็ผมกลัวคุณฟู่เนี่ยจะไม่พอจ่ายไงครับ
อีก 25,000 เนี่ย ถือว่า ชดใช้ให้ผมแล้วกัน
อะไรนะ
คุณฟู่ครับ อันนี้คือบิลค่าอาหารทั้งหมดของคุณฟู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวหักจาก member ผมได้เลยนะ
คุณฟู่ครับ คือ ปลาแซลมอนกับกุ้งล็อบสเตอร์คุณฟู่จะรับอยู่ไหมครับ
ผมไม่ได้สั่งนี่
นี่ครับ
เออเออ คือ เครื่องคิดเงินน่าจะมีปัญหาอีกแล้วอะครับ
เครื่องคิดเงินมีปัญหา หรือว่าคนมีปัญหากันแน่
จิตใจของคุณต่างหากล่ะครับ ที่มีปัญหา
คิว คุณเป็นพนักงานที่ทำงานซื่อตรงแล้วก็ซื่อสัตย์มาก ผมว่าผมจะเปิดร้านอาหารน่ะ คุณไปเป็นผู้บริหารให้ผมหน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับ
ทำไมรับสายวะเนี่ย เอาคิว เอาไหนอะรถพี่
พี่หนุ่มบอกว่ารถพี่ฟู่ซ่อมยังไม่เสร็จครับ พี่หนุ่มก็เลยให้ผมเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้พี่ฟู่แทนครับ
พี่นัดดูตัวกับสาวครั้งแรกเนี่ยใช้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
ใช่ครับ แล้วพี่หนุ่มก็ฝากมาบอกด้วยครับว่า พี่หนุ่มฝากมาบอกว่าพี่ฟู่จะเลือกผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยหรือว่า จะเลือกผู้หญิงที่ใช้ชีวิตกินเที่ยวไปวันๆครับ
ป้าพี่ก็ต้องเลือกผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยสิ นี่คือจะทำอะไรของแกเนี่ย
พี่หนุ่มบอกว่าถ้าอยากได้ผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยให้ใส่ชุดนี้ไปครับ แต่ถ้าพี่ฟู่อยากได้ผู้หญิงที่กินเที่ยวใช้ชีวิตไปวันๆให้พี่ฟู่ใส่ชุด นี้ที่ใส่ตอนนี้ไปได้เลยครับ
เออก็ได้ แล้วจะกลัวเสียที่ไหนล่ะ
ไปพี่ฟู่เจอรักแท้นะครับ
แม่คะ เดี๋ยวหนูต้องไปพบลูกค้าอีกนะคะ เรื่องดูตัวเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่ต้องขับรถค่ะ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษค่ะ
พอดีผม ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานแล้วอะครับก็เลยไม่ค่อยคล่อง
แล้วนี่คุณบาดเจ็บตรงไหนไหมคะให้ฉันพาคุณไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คร่างกายดูก่อนไหมคะ
ไม่ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ รถคุณเป็นรอยเลยอะ เดี๋ยวยังไงค่าซ่อมเดี๋ยวผมจะจ่ายให้คุณเองนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คือ คุณทำงานเป็นช่างเงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไร รถของฉันมีประกันชั้นหนึ่งค่ะเดี๋ยวฉันโทรเรียกประกันมาเคลมเองก็ได้ค่ะ
ขอตัวแป๊บนึงนะครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนัดเจอกับผู้หญิงครั้งแรกก็ปล่อยให้ผู้หญิงต้องรอเนี่ยนะหมายความว่ายังไงฮะ
พอดีผมกำลังมานะครับผมใกล้จะถึงแล้วครับ ใช่คุณเจนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแต่ ฉันไม่ได้เรียกช่างนะคะรถฉันไม่ได้เสียค่ะ
คือผมชื่อAFUครับที่คุณดาวเขานัดให้เราสองคนมาเจอกันนะครับ
บ้าหรือเปล่า คุณดาวบอกว่า คุณเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โต ทำไมถึง เป็นแค่ช่างกระจอกกระจอกแบบนี้
ช่างแล้วมันยังไงครับ ช่างก็เป็นอาชีพที่สุจริต หาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ
เชอะ แล้วไงเหรอ เดือนหนึ่ง แกจะหาเงินได้เท่าไหร่เชียว กระเป๋าใบเดียวของฉันเนี่ย มากกว่าเงินเดือนของแกทั้งเดือนอีก สภาพแบบนี้ ยังมีหน้าออกมาดูตัว ไม่เจียมกะลาหัวเลยนะ หัดดูตัวเองบ้างนะเสียเวลา
ฮัลโหลครับ ผมขอเลื่อนเวลาสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมครับ พอดีผมติดธุระนิดนึงนะครับ ได้ครับขอบคุณครับคุณซี สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ คุณฟู่ ไม่ใช่ช่างคนเมื่อกี้เหรอคะ
บังเอิญจังเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ จ่ายค่าซ่อมรถให้คุณนะครับ ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมชื่ออาฟู่ เป็น เจ้าของบริษัท PNK ครับ
ชั้นซีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีครับ
เชิญนั่งก่อนค่ะ ตกลงว่านี่ คุณเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นช่างกันแน่คะเนี่ย
น้ำแตงโมได้แล้วค่ะ
นี่เจน
อะไร
เธอรู้ไหมว่ากาแฟแก้วนี้เนี่ยฉันจะไปเสิร์ฟให้ใคร
เสิร์ฟให้ใครจ๊ะ
คุณฟู่ท่านประธานบริษัท PNK ไง
อย่าให้เล่าเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดจากการนัดดูตัวกับสาวแหละครับ ก็หุ้นส่วนผมเลยครับ บอกว่าให้ผมใส่ชุดช่างไปจะได้พบรักแท้ แต่สุดท้ายกลายเป็นหมาวัดไปซะงั้น
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะคะ
อยู่ไหนอะ
โต๊ะนู้นไง
แก้วนี้เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟเองมานี่
ก็ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าผมเป็นหมาวัด ที่จะเด็ดดอกฟ้าไม่รู้จักเจียมตัว
กาแฟมาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าว นี่ คุณไม่ใช่ช่างเมื่อเช้าเหรอคะ
คุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็ แม่นางคนนี้ก็คือดอกฟ้าที่ผมพูดถึงเลยครับ
ไม่ใช่หรอกมั้งคะ คุณฟู่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตที่ทำเกี่ยวกับสื่อและก็โฆษณาเลยนะคะ
กระเป๋าของเธอใบหนึ่งเนี่ย แพงกว่าเงินเดือนผมทั้งเดือนอีกนะ
คุณฟู่คะ ที่นัดเจอเมื่อเช้า ฉันแค่ ทดสอบคุณเฉยๆอะค่ะ
คุณอยู่ห่างๆผมหน่อย อยู่ต่อหน้าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ย ผมไม่อยากใช้คำหยาบ
คุณฟู่คะ
นี่คิดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าตอนที่คุณโมโหจะน่ารักขนาดนี้
รับเลยครับ
ค่ะ พ่อคะ หนูคุยงานอยู่ค่ะ
คุยงานคุยงานคุยงานคุยอยู่นั่นสีบ้านเราทรัพย์สมบัติมากมายใช้จนตายก็ไม่หมด นี่แกอายุย่างเลข3แล้วนะ ถ้าภายในเดือนนี้แกหาลูกเขยให้ฉันไม่ได้ ฉันจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้สภากาชาด
คือพ่อกับแม่ของฉัน ท่านก็เป็นคนใจร้อนกว่าฉันแบบนี้แหละค่ะ อายุจะเข้าเลข3 ฉันว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกมั้งคะ
ผมว่าเราสองคนมาลองคุยกันดูไหม
คุณจะคุยเรื่องงานหรือว่าเรื่องคู่ชีวิตคะ
ได้หมดเลย ถ้าสดชื่น